เมษาเธอเป็นเด็กหญิงนิสัยดีน่ารักคอยช่วยเหลือเพื่อนๆและเป็นเด็กดีของญาติผู้ใหญ่แต่โชคร้ายที่เมษามีพ่อที่เกเรติดสุราและยาเสพติด เพื่อนๆในโรงเรียนที่บ้านใกล้กับบ้านของเมษารู้แค่ผิวเผินและทำได้แค่เอาใจช่วยและให้ความช่วยเหลือเมษาเล็กๆน้อยๆที่โรงเรียนเท่าที่จะทำได้ กระทั่งวันหนึ่งเพื่อนของเมษาที่ชื่อว่าทิวาก็นำข่าวหนึ่งมาให้เมษาดู เนื้อหาของข่าวนั้นเกี่ยวกับยาเสพติดเมษาตระหนักได้ในทันทีว่ามันร้ายแรงแค่ไหนจนสุดท้ายเมษาก็ทนไม่ไหวและต้องรีบหาทางแก้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ทิวาที่เห็นเพื่อนตัดสินใจแบบนั้นก็แนะนำให้เมษาไปหาแทนคุณที่เป็นเพื่อนผู้ชายที่อยู่ห้องเรียนข้างๆแทนคุณนั้นเป็นเด็กวัดชอบฟังธรรมและออกไปช่วยพระบิณฑบาตทุกเช้า พอเด็กชายรู้เรื่องของเมษาแทนคุณเล่าเขาก็เคยเจอปัญหาแบบเดียวกัน พี่ชายของแทนคุณนั้นติดยาจนเคยเกือบทำร้ายพ่อของเขาแทนคุณยังเล่าอีกว่า พี่ชายของเขานั้นเริ่มเสพยาตอนกำลังจะสอบมหาวิทยาลัยเพราะมีคนมาแนะนำว่ามันจะช่วยให้กระตือรือร้นและช่วยอ่านหนังสือจนสุดท้ายก็ติดจนเลิกไม่ได้ เมษาที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยสรุปแล้วพี่ชายของแทนคุณเลิกยาได้อย่างไร แทนคุณก็ตอบไปว่าพ่อและแม่ตกลงกันส่งพี่ชายของเขาไปบำบัด เมื่อถูกปล่อยตัวก็ไม่ได้ให้อยู่บ้านแต่ได้ส่งพี่ชายของเขาไปที่วัดเพื่อให้รักษาศีลและเรียนรู้ที่จะเลิกยาด้วยธรรมะ หลังจากนั้นมาพี่ชายของแทนคุณก็เริ่มที่จะฟังธรรมและปฏิบัติธรรมมากขึ้นจนสุดท้ายแทนคุณก็ได้พี่ชายคนเดิมที่ควรจะเป็นของเขากลับมาและยังเริ่มสอนธรรมะให้กับแทนคุณเองด้วย เมษาจึงได้เข้าใจว่าทำไมแทนคุณถึงชอบปฏิบัติธรรมและอยู่ในศีลแทนคุณก็ค่อยๆอธิบายพระพุทธเจ้าทรงได้แสดงธรรมเทศนาเอาไว้เรื่องของการเกิดทุกข์และการดับทุกข์ และในทุกๆวันพระหรือวันธรรมสวนะก็จะเป็นวันที่พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมรับฟังเทศนาธรรมและยังให้คำปรึกษาอื่นๆ แต่เดิมวันธรรมสวนะคือวันประชุมของพุทธศาสนิกชนเพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวันธรรมสวนะอันได้แก่วันถือศีล วันฟังธรรมโดยเป็นวันที่มีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติมีเดือนละสี่วันได้แก่วันขึ้นแปดค่ำวันขึ้นสิบห้าค่ำวันแรมแปดค่ำและวันแรมสิบห้าค่ำมีหลายคนที่ประสบปัญหาเหมือนหรือใกล้เคียงกับเมษาและการที่เมษาไปฟังธรรมมันอาจช่วยให้เมษาได้ทั้งข้อคิดและวิธีช่วยพ่อของเมษาด้วย เมษาที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีใจและซาบซึ้งในคำแนะนำของแทนคุณและขอบคุณทิวาที่แนะนำให้เธอ ก่อนที่เธอจะกล่าวขอบคุณแล้วจากไปเพื่อนำสิ่งที่แทนคุณบอกไปใช้ พอเลิกเรียนเมษารีบไปบอกแม่ของเธอทันที แม่ที่เข้าใจและเป็นห่วงพ่อจึงรีบที่จะแจ้งสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดทันที แม้ว่าเมษาจะกังวลแต่เธอไม่อยากพบเจอเหตุการณ์แบบในข่าว เมษาเริ่มจากค่อยๆเป็นค่อยๆไปเธอและแม่เริ่มไปฟังธรรมบ่อยขึ้นทำให้สบายใจได้บ้าง และสุดท้ายมันก็เป็นผลหลังจากบำบัดและปฏิบัติธรรมมานานมากกว่าหนึ่งปี พ่อของเมษาก็เลิกสุราและยาเสพติดได้ แม้จะใช้เวลานาน แต่มันก็คุ้มค่า